พริกจี่หอมมาก โอ้ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด้อจ้ะ แล้วก็มีพริกจี่ด้วยที่หนูนา เตรียม ซื้อมาเด้อเพื่อนๆ ร้านเดิมอร่อยคือเก่า นี่ พริกจี่หนูนา ใส่มันลงไป สีเขียวจะอร่อยกว่านะ สีแดงหนูนาทำ คืออยากกินมาก ผักหลากหลายคือเก่าเดี๋ยวจ้ะ ถั่วงอก ถั่ว ผักสลัด จิ้มกับกะปิ คือเก่า มันเข้ากันนะเพื่อนๆ ของมันต้องมีว่างั้นเถอะ มามา ขอตีลังกาทวน มันจะย่อยบ่เนาะ มามาเพื่อนๆ ไม่ร้องรำทำเพลงเลยเด้อ ใส่พริกจี่หนู อุ้ย หนูนาต้องแยกออกปะ ที่จริงมันต้องจิ้ม แยกออก เดี๋ยวมันจะสุกก่อน เพราะเรารวนมาแล้ว กินทีไรก็ไม่เบื่อเมนูนี้ ก๋วยเตี๋ยว ถั่ว พริกจี่หอมมาก เผ็ด อืม อืม แซ่บ อืม มันหอมมากนะเพื่อนๆ อืมพริกคั่วมันจะหอม น้ำมูกแตก อย่าไปตุ้ยเค็มหลายนะ ตุ้ยเยอะ มันเค็มตะเลิดเด้กะปิเนาะ เพื่อนๆมันอร่อยมาก โพดโพ ชิมไปเนี่ย เผ็ดละเพื่อนๆ เดี๋ยวเหลือให้สามีกินเขาชอบกินพริกจี่ โอ้ แสบท้อง แสบท้องจริง อืมแซ่บ จีลาแล้วจ้ะ หนูนาจีลาแล้วจ้าแสบท้องมากๆเลยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้าหนูนาไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันขอโทษขออภัยเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า